สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดียาม
ครับ ครับ
เช้า อ้าว เราอยู่กันที่ ช่องเขาตะโกนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังลงเขาแล้วค่ะ จอดนอนอยู่นางรอง เมื่อคืน ตอนนี้ก็ลงเขาเช้าๆนะคะ
โอ้ มันมีอีก ด่านหนึ่งอีกตัวนั้นน่ะ
ช่วงเช้าอากาศก็ยังไม่ยังไม่ร้อน
ลงสี่ดีกว่าลงสี่ดีกว่า ขอช้าขอช้าลงสี่ดีกว่าเมื่อกี้ลงหก
ข้างหน้ารถหนักรถหนัก ข้างหน้ารถหนักดู นี่ มือขับของเราก็ยืนเกาะเลย มาซื้อพวงมาลัยตะกี้มาดูผู้สาวเลยไม่ยอมนั่งเลยนี่ ตอนนี้ลงลงเขาอยู่นะคะ เกียร์สี่นะคะ ใช้เกียร์สี่ลงเขาอยู่ ช่างเอียว วันนี้ถ้าสายๆนี่รถน่าจะเยอะหรือเปล่า หรือคนที่กลับมาบ้าน กับอ่าอะไรนะเข้าพรรษา
กลับหมดแล้ววันอาทิตย์
เอาไว้ได้มีหลงเหลืออยู่เด้วันนี้ถ้าเป็นช่วงบ่ายๆ อาจจะยังมีอยู่บ้างเป็นบางส่วนก็ได้ เนาะ เออเอาไม่จับไม่จับจับก็ไม่ได้เอาไม่จับ จะล้มไปนู่นแน่ เอ๊ะ เก่งนะ มันเก่งนักมันเก่งนัก อืม จับก็ไม่ได้ด้วยนะ
จับอะไรขนาดซาเล้ง มันยังจับยังแน่นเนาะยกล้อข้างหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวเธอ ยืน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 ดูหนุนดูไปเออไปไป รถหนักรถหนักอยู่ข้างหน้าเรานะคะ
นี่นี่นี่ต้นไม้นี่เอาออกหน่อยเด้อนี่ ต้องบอกกรมทางให้มาตัดออกเลย
เกียร์สี่ ตอนนี้
ยังไงลูกพี่ ว่างไหมข้างหน้า ไปได้ไหมอ่ะ
ได้ไปเลย
เราเซงแต่ว่าเราเซงไม่เร็วนะ
ยังยังยัง ลงเขาอยู่ ก็รถ โล่งโล่งลงสบายสบาย นะคะลงสบายสบายเช้านี้
เออมาแล้วเว้ย เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไม่มาหานี่กล้องแต่ถ้าเปิดครั้งต่อไปหายเลยเนี่ยรุ่มเป็นอะไรอ่ะ
ไฟเธอนั่นแหละ
เปิดครั้งแรกไม่เป็นไร แต่พอเปิดครั้งต่อไปนี่แหละมิดจีรีเลยบัดนี้ โอ้ยอีกด่านหนึ่งอีกด่านหนึ่ง ไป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 หมูสูไป น้ำเต็มเลยดู เต็มเขนเลย
อืม
น้ำทราย ไม่ต้องแซงไม่ต้องแซงอย่าอย่าอย่าประพฤติอย่าประพฤติทางโค้งค่อมแม่งไว้เลยแหละกูนี่เนาะ
อืม โอโบโบ สุดแล้วนี่ก็จะเป็นโค้งสุดท้าย ลงเขา เรียบร้อยค่ะ อ่ะ เสร็จก็ลงเขาเกียร์สี่เมื่อกี้
ห้า ไปรถมันโล่งเนาะ เหยียบแน่จักหน่อยล่ะว้าว
นี่ รถไม้ก็จอดอ่ะ
ไปไป
ไป
เออตรงไหนทักทายกันได้ไอ้ยักษ์ดีเนี่ยติดแล้วไอ้ยักษ์ดี ขิงไม่มีมีแต่รวยหวานเจี๊ยบ เนี่ยเห็นไหมปิดใหม่แล้วนะ
ไหนเยอะ
เออก็ปีนขึ้นไปอัด
มองไม่เห็นหรอกอยู่ข้างใน อู้
ไป
ไหนอาเปาสวัสดีครับก่อน บู ก็มาวุ่นวายกับเขา เขาก็อยากจะให้มาด้วย เฮ้ย บอกให้มาสองคนก็ไม่มา
แล้วก็ชอบด้วยนะ
นี่อยู่หน้ารถเนี่ยอย่างนี้แหละอยู่หน้ารถ
เฮ้ยรถเสียมีเหรอเนี่ย เอ๊ะถ่ายไกลๆได้ละเฮ้ยเว้ยเสียเมไม่มีงานวิ่งด้วยนะ